โรงเรียนเขาพยายามจะสอนเหมือนไม่อยากให้สอนวิธีการให้เด็กข้ามถนนแบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอารถมาแล้วก็ชนตัวดัมมี่ให้ดูเลย ก็คือให้ให้เห็นของจริงไปเลย แล้วผมว่าการสอนหรือการทำให้คนได้คิดถึงแง่คิดต่างๆเนี่ยบางทีพอเราเอาสถานการณ์จริง
อืม
ๆ เนี่ยมามาเล่าอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการสอนที่ดี
คนจะได้รู้ว่าอันนี้ดี
ครับผม
อันนี้ไม่ดี อันนี้ควรทำตามหรือไม่ควรทำตาม
ใช่อะ ต้องเอาเอามาให้ดูเลยฮะใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เบนด้วยนะคะสำหรับความคิดเห็นนี้เอาละค่ะ ซึ่งเวลาในโรงของเราก็มีจำกัดจริงๆเหลือไม่เกิน สอง นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ๆค่ะ ขอตัวแทนสักหนึ่งท่านฝากภาพยนตร์เรื่องนี้มือปืนให้กับผู้ชมที่นี่ฝากไปถึงคนที่ยังไม่ชมเรื่องนี้นิดนึงค่ะพี่อาร์ไหมคะ
ยากซะหน่อยปะสำลี คมคมหน่อยคมคม
เมื่อกี้ผมเหม่อรอเลย ขอคำถามอีกทีได้ไหมครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อฝากหนังใช่ไหมครับ เอาก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่น้องชาวบางกะปิหรือว่าจากที่ไหนก็ได้นะครับที่มาอยู่ในโรงภาพยนตร์วันนี้ครับขอเสียงตบมือให้ตัวเองหนึ่งทีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็ถ้าจะฝากได้ก็ฝากบอกต่อไป ถึงเอ่อคนรอบตัวพี่ๆก็ได้ครับว่า อยากให้มาดูผลงานภาพยนตร์มือปืนเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ยันตอนตัดต่อพี่พุทธแบบเต็มที่มากๆจริงๆเพื่อที่ให้ประสบการณ์การดูในโรงหนังมัน มันตอบโจทย์กับกับทุกคนจริงๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาพทางการแสดงทางแสงสีเสียงทุกอย่างมันมันมันควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์จริงครับ ยังไงก็ฝากกระจายต่อด้วยกันนะครับ ถ้าชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่อาร์ด้วยนะคะ สุดท้ายให้แอร์